ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะนำ สมเด็จนางพญาของหลวงทองมาให้ชมกันนะครับ มีเนื้อ แบบนี้นะครับ ขาวอมเหลือง นะครับ แล้วก็มีเนื้อดำนะครับ จะมีสองเนื้อนะครับ จะออกเนื้อขาวอมเหลืองเหมือนเปลือกไข่อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีเนื้อดำนะเนื้อดำค่านิยมจะแพงกว่านะครับ เนื้อนี้จะค่านิยมรองลงมานะครับ องค์นี้หน้าตาชัดนะครับมีหน้ามีตานะครับ คมชัดหมด ถือว่าเป็นพระที่สวยเลยนะครับ ที่เป็นนางพญาเป็นสี่เหลี่ยมก็มีนะครับอันนั้นคือแกะมาเป็น ทีแรกเลยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้ว มันไม่สวยเขาเลยไปตัดให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ สวยกว่านะครับ รุ่นนี้นะครับยังไม่เคยเห็นของเก๊นะครับ ยังไม่เคยเห็นนะครับ แต่เก๊ก็ เราก็ไม่รู้นะอนาคตมันจะเก๊ เหมือน แต่ดูแล้วน่าจะเก๊ไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าพิมพ์ทรง อะไรอย่างเงี้ยมัน น่าจะ อาจจะเก๊แหละครับแต่คงเก๊ไม่เหมือนนะ ขยายหน้าหลวงพ่อให้ดู หน้าพระพุทธให้ดูนะครับ ฟึบ เนี่ยคนนี้มีหน้ามีตานะครับเนี่ย ชัดไหมเอ่ย เนี่ย ติดชัดหมดนะครับเนี่ย ก็ท่านใดมีนะครับผมยินดีรับเช่านะครับ พระสายวัดตะเคียนทองนะครับ หลวงปู่ก๋วนจันน้ำเพชร จันนบนะครับ จันต้อยนะครับพระสันเขาตะแบก เกจิสายนี้นี่ เก่งทุกคนครับ ถ้าท่านใดได้ฟัง ปีที่แล้วที่หมอปีมาเที่ยวมาสักการะปู่ก๋วนปี 2565 ปีแล้วนะครับ รู้เลยครับว่า สรรพคุณ ที่หมอบีพูดไว้นะครับ ลองไปเปิดดูได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ